เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบซ้ายไง
อ่ะให้จูงสายเองเลยจูงเองเลยจูงตัวเองไปหาหมอ
เอาไป ไป
อ่ะจูงตัวเองไปหาหมอเลย พี่ควิดอ่ะ พี่ควิดก็จูงตัวเองไปหาหมอ อ้าว
อ่ะ ไป
ไปหาหมอเร็วเมียวเร็วเมียวเร็วเมียวมาเร็ว มาเร็ว เอาเอาติดไหมติดไหมอ่ะติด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 สะดุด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 นี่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  นี่พี่เมียว ไป
ทางนี้ทางนี้มาทางนี้
ไปให้ถูกห้องนะ
เร็วห้องหกเร็วห้องหกห้องไหนเร็ว
ห้องหกห้องหกห้องไหน อุ้ยใช้หมอเปล่า ใช้หมอเปล่า ใช้หมอที่มาหาเปล่าเร็วเร็วเฮ้ยเห็นหมอเห็นหมอไม่อาหารเลยเฮ้ย เมียมานี่เร็ว
เร็วไปหาคุณหมอเร็ว
เร็วเข้ามาเข้ามา
เร็วเข้าไปหาคุณหมอเร็ว
เดี๋ยวไปเอาไปเอานี่ครับไปเอาสมุดก่อนแป๊บนึงครับ
อยู่กับคุณหมอก่อนอยู่คุณหมอก่อน
พี่พี่แนททำไมมัน standby ปิดไปเองได้อะ
ไปอยู่กับคุณหมอก่อนไปเร็ว
มันปิดจอเฉยๆถ่ายเนี่ยมันกระพริบอยู่
แล้วมันยังถ่ายอยู่ เสร็จแล้วแล้วป่าจะรู้ได้ไงว่ามันยังถ่ายมันจะทำไงให้เปิดได้อ๋อแตะอ่ะอ่ะเข้าไปถ่ายก่อนเดี๋ยวมา
ไอ้ อ้วน อ้วน
เอาคนไหน
อ้วนอยู่เฉยๆ
คนไหนก่อนเอาคนไหนก่อน
ไม่ขยับออกเฉย
เอามาเหมียวก่อนเหรออะ
อ่ะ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 
มาเหมียวก่อนก็ได้มาเหมียวยืนก่อน
เอาเหมียวก่อน
วัดไข้หน่อยนะ
วัดไข้ที่ก้นหน่อยนะ อาบน้ำไปวันนี้ไปออกอีเวนต์มาเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไปออกอีเวนท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์มาค่ะ
โบกหางนี่หอมฉุยเลย
อาบน้ำมาด้วยเหรอ หอมนุ่มจัง อืม
พี่คุยแล้วพี่ขิดมาแอบอะไรอยู่ตรงนี้อะลูก หาคุณหมอไง
อืม อันนี้ไปโชว์ตัวของลูกยังไง
ไม่ออก ไม่ออกหาหมอก่อน
ร้อยสองจ้ะ
โอเค โอ้
ไปไหนเมียว นี่ไงป่ามาแล้ว ป่ามาแล้วป่ามาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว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 หัวแตกหัวแตกหัวแตก
อุ้ย วิ่งออกหัวโขกเลย
วันนี้พี่มะเหมี่ยวมะขวิดมีชุดเข้ากับกางเกงหมอด้วยนะเป็นชุดไทย
อ๋อ
<laughs> โอ้ยมันจะปวน
แล้วขีดลูกทำไมมีก้อนตรงนี้อะคะ
ไขมันก้อนที่หมอเคยเจาะดูครับ
อ๋อ เท่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไข้หน่อยนะ
อ๋อ โอเคตกใจ ว่าขึ้นไหม โอเค พี่วัดไข้หนูก่อน ร่าเริงปกติดีนะคะ
ครับผมยังแข็งแรง
อาเจียนท้องเสียไอจามทั้งคู่ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
โอ้ไปออกอีเวนต์เหนื่อยไหมลูก
โอ้ยเซ็นทรัลเวิลด์นี่สุดๆจริงๆหาที่จอดรถนะครับสุด เข้าไปตั้งแต่สามโมงกว่าได้จอดรถ
อ่า
เกือบสี่โมงอะครับ วนอยู่นั่นแหละครึ่งชั่วโมงกว่า
พี่
หนึ่งร้อยหนึ่ง
โอเคพี่มะขวิดหูดำอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือน้ำยาหยอดหูคือหยอดอยู่ไหมเอ่ย
เช็ดแล้วแต่ยังไม่หมด ยังยังเอ่อยาเช็ดหูเช็ดอยู่ครับ
ยังมี เช็ดอยู่แต่ว่าได้หยอดหูด้วยไหมเอ่ย
ไม่ได้หยอดครับ
หมด
ไม่มีครับใช่
หมด โอเค แต่ว่าช่วงที่หยอดก็คือดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
โอเค
ที่ที่ที่เช็ดเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำมาอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
มาดำแต่นี่ก็เช็ดไปบ้างบางส่วนแล้วแต่ยังเช็ดไม่หมด เมื่อเช้าอาบเอง อะไรลูกอะไร
โอเค ขนนุ่มเลยโอ้
อะไรลูกอะไรอะไรอะไร
ย
เอางี้นี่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 นั่งลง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 
ให้ช่วยเหรอ
หมอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหมอสวยไหมหมอหมอ
รีบเลย
อ่ะสวยไหมสวยมากไหมมากปากรักหมอที่รักหมอทำไงโอ้โห
เออ เออ มาบอกให้
รักหมอรักหมอทำไงรักหมอรักหมอโอ้โห
เอา จะจะ
เอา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 หมอฉีดยาหมอฉีดยา
เออ เอาทีละคนทีละคนลูก
เดี๋ยว หมอฉีดยายอมไหมยอมไหมยอมอ่ะยอมอ่านี่ค่าแรงไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวห้ามโวยวายนะ
เออ อืม
ก้อนก็ไม่โตขึ้นนะครับก้อนเท่าเดิม
ใช่ใช่ใช่
ก็เท่าเดิมแต่ก็ไม่คิดไม่ต้องออกก็ได้มั้งครับเพราะว่ามันยังอายุเยอะแล้ว
อืมเรื่องวางยาใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
แล้วก็ทีนี้วันนี้วัคซีนพิษสุนัขบ้าอย่างที่บอกไปอะค่ะจะเป็นคนละตัวกับที่เขาเคยทำมาก่อน
ใช่
เนาะได้ก็คือหลังทำวัคซีนก็สังเกตการแพ้วัคซีนนะคะแล้วเราก็งดอาบน้ำเจ็ดวันเนาะ
โอ้โหรักหมอจริงๆหมอมีขนมอีก
ซ้อม
ขนมเหรอหาขนมเหรอ
ไหมหมอมีขนมอีกไหมธรรมดาไม่รักอย่างนี้นะเนี่ยฮะเอออะไรอะไรตรงไหนอยู่ตรงไหน
อะไร
ขนมอยู่ตรงไหนขนม
เอาใครก่อน
ขนมอยู่ไหนชี้ชี้ที่ชี้อ๋อนี่เหรอขนมอยู่ตรงนี้เหรอนี่เหรอบนนี้มีขนมเหรอ
อ่ะหนู
อ๋อไปให้หมอฉีดยาก่อนเดี๋ยวค่อยขับค่าแรงนะ ไปไป
โอเคเดี๋ยวขอฟังหน่อยนะ
อ่าให้หมอฟังก่อนเร็ว เดี๋ยวขนมเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนไอ้อ้วนนี่รู้มากเดี๋ยวเถอะ มาทำงานเซ็นทรัลเวิลด์เสร็จก็พามาให้หมอฉีดยาต่อเลย ควรจะออกจากที่นี่สักกี่ทุ่มครับรถถึงจะไม่ติด
โอ้ย
โหร้องโอยเลยเหรอ
น่าจะสองทุ่มแล้วค่ะ
ต้องถึงสองทุ่มเลยเหรอครับ
ใช่
งั้นงั้นก็นอนนอนเล่นเล่นเดินเล่นอยู่แถวนี้ก่อน
อืม
โอ๊ยอะไรอะไร ไอ้นี่รู้มากนะขนมอยู่ตรงไหนรู้
อันนี้คือหอบแบบตื่นเต้นนะคะหรือว่าวิ่งเหนื่อยมาอะไรเงี้ยค่ะใช่
ตื่นเต้น เหนื่อยครับวิ่งเล่นกัน
ใช่แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็อาจจะนั่งรอดูเรื่องของว่าแพ้วัคซีนไหมก็ได้อาจจะนั่งอยู่แถวๆนี้เลยคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ได้
เนาะโอเค
โอ้ย
อาจารย์จ้า
เอาพี่ มาเหมียวก่อนเนาะ
คนคนคนนี้เขาดูอยู่ดีอ่ะ
โอเค
ให้นั่งให้นอนหมดไหมครับ
ยืนก็ได้
ได้
ยืนก็ได้โอเค
อ่ะ กอดก็ได้ปากกอดน้องก็ได้
อ่ามาให้พี่กอดเลยก็ได้ครับ
โอเค
อ่าพี่กอดหน่อยตัวนู้นเรียบร้อยเลยครับไม่ไม่ไม่ขึ้น แหมไอ้อ้วนนี่อยากอยากโดนฉี่
โอ้
เอา
เหลือเกินนะอ้วนนะ
โอเค
มาอ้วนมาอ้วนมาหาป๋า
นะ
กอดหน่อย
ไอ้แน่
เก่งนะลูกนะ
เย็นเย็นมดกัดลูก
เก่งนะ
หมดกัดนะโอเค
นี่แน่ ไอ้อ้วนนี่ก็นี่แน่ทีนะ
ได้นะ
ตุ้ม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 นะ
เก่งมากเก่งมาก
โอเค เก่งจังเลย
เก่งมากชิวเลย ชิวเลยชิวเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ฮันนา
คันคัน
เกิดอะไรขึ้นมา
พิษสุนัขบ้าจะคันคันนิดนึงนะคะตรงตำแหน่งที่ฉีดอะค่ะ
ครับผม
โอเคเรียบร้อย อีกคนนึง
เปลี่ยนตัว
แล้วก็เรื่องทำหมันอีกสักเดือนสองเดือนก็ได้ค่ะ
ทำอะไรนะครับ
ทำหมัน
ทำหมันเออได้ครับประมาณสักกี่เดือนครับ
สักเดือนสองเดือนก็ได้ค่ะใช่
สักเดือนสองเดือนก็ได้ได้
เนาะแต่ว่าไม่ทำตอนช่วงที่เป็นสัตว์
ได้
ว่าเดี๋ยวช่วงเป็นสัตว์ตัวเลือดจะมาเลี้ยงตรงมดลูกกับรังไข่เยอะค่ะ
ครับ
โอเคโอ้ยจะ
เอ๊ะไม่ทันรู้ตัวหรอกเนี่ย
อ้อนป่าเหรอ
ไม่ทันรู้ตัวหรอกนะ
เย็นๆนะ
เอ๊ะทำอะไรกันเนาะ
เย็นๆนะ
หมาสบายสบายเพลินๆรู้ตัวไหมไม่รู้ตัวหรอกใครทำอะไรหนู
กัดนะคนเก่งนะ
เขาก่อนจี้ตาพอคุณหมอปุ้ยเดินออกมาโอ้
อ๋อ เออมากัดมากัดมากัด คันนิดนึงมันจะคัน โอเค
เรียบร้อยแล้วเห็นไหม
เก่งมากลูก
เสร็จแล้วเห็นไหม
โอเค เก่งจังเลยเก่งจังเลย
สะดุ้งไปทีนึง
ลูกไปทีนึง
เดี๋ยวหมอนวดให้เสร็จแล้วค่ะ
สะดุ้งไปทีนึง
อ่าค่าแรงหมามา
มา
ไปเอาค่าแรงหมาไปค่าแรงค่าแรงนี่ค่าแรงที่พี่นี่นี่ค่าแรงลูกมา
เดี๋ยวมีมีสะดุ้งมีสะดุ้งทีนึงนี่ให้ครึ่งราคา
ฉีดยาต้องมีค่าแรง อ่านั่งลงนั่ง
นั่งก่อน
นะเนี่ย
ลงนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ตั้งจมูกหน่อย
นั่งลงกันตั้งจมูกหน่อยโชว์หมอหน่อยเออเอาเดี๋ยวนั่งลงนั่งลงอ่ะโชว์หมอนะโชว์ได้ไหมให้ไปไอ้
ตั้งจมูกก่อน โอ้ย
รอนะ
รอ
รอรอรอห้ามเกห้ามเกวันนี้ตั้งดีๆขึ้นเวทีเกมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรออ้าวให้หมอนับ
หนึ
หนึ่ง
่งสอง
สามงำ
เออ
พี่เหมียวเอาไหมคะให้ไปอ่ะ
ใช่
พี่เหมียวรอรอโชว์หมอก่อนโชว์หมอก่อนเร็ว
มาก่อน
เออนี่
รอ
โอ้น้ำลายน้ำลายน้ำลายยกสองติงสามติงครับ
ของก็ค่ะ
นับเองได้
อืมโอเค
เรียบร้ อย
นั่งคาเฟ่เย็นๆค่ะอ่ะ
บายครับไปเย็นๆ ฮึบ
เชือก เยอะ
เรียบร้อย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไป
อืม
ไปเอาเมียวมาเมียวมา เมียวมาเมียวมาอยากออกไม่รักหมอแล้ว ไม่รักหมอแล้ว
โดนคนละที
โดนคนละทีไม่รักหมอแล้ว
โอ้เป๊ะ
แมวเอาเชือกไปด้วย
โดนไปแค่คนละเข็มหมอไม่รักแล้ว
เอาเชือกไปด้วยเอาไป
หอมเลยวันนี้
ไปแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเออ
หอมเลย
ไป
อ่ะไปไปเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้
โอเค
ระวังนะเขามีหมาอื่นนะโอ้ออกผิดเกือบ
ไป
อ่ะพี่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  ไปลูกไป ขอบคุณหมอมากครับ ไปไป ไปอยู่เป็นเพื่อนพี่ปูไป ยังไม่ไปยังไม่ไปมา
ไปไหน เราจะไปไหน
อีกเรื่องนี้ปูก่อน แหมเรียบร้อยไม่ทันจะเจ็บเลยโหเสร็จแล้ว ฮะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ปูมีขนมนะพี่ปูมีขนมนะ รักพี่ปูไหม รักพี่ปูไหม เฮ้ยเฮ้ยใครเปิดถุงขนมวะเฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยนู่นนู่นตายนู่นตายลุกขึ้นดูสิ ลุกขึ้นดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แอบกินกันเงียบๆเลย
ลุกขึ้นดูสิ
เมียวเขาทำอะไรกันอยู
นู่นเมียวไม่รู้เหรอเนี่ยนู่นนู่นอะไร
่
นี่อะไรนี่อะไรนี่นี่นี่เมียวนี่ อะไรนี่ เฮ้ยโอ้โห รู้ละ
ไม่เอาไม่เอา
อย่าเห่าเสียงดัง
นั่งลงเลยเหมียวนั่งลงเหมียวนั่ง คอย คอย
เอาน้ำอีกป่ะ
คอยคอยนะคอยนะ
ไม่งั้นลูกคิด ลูกคิดปากซอยเดินไป เดี๋ยวให้